มาครับวันนี้พาเจ๊มาซ้อมขับรถอีกหนึ่งวันครับ เจ๊บอกมาดิมาดิเจ๊ว่าลุยป่าอย่างเดียวครับ
หมุนพวงมาลัยยังไม่เป็น
<laughs> โอ้ตายแล้วเจ๊ตายแล้วแน่ หมุนเจ๊หมุนกลับไปทางเก่าให้ได้นะเจ๊นะ ทางเก่าเจ๊อยู่ไหนหมุนไปครับ <laughs> พาเจ๊ลุยป่าอย่างเดียวครับ วันนี้พาเจ๊กี้มาขับรถครับเจ๊กี้พามา ฝึกลานดินในป่าก่อนครับ
ให้ลงป่าอย่างเดียวเลยรถก็ไม่รู้เรื่อง
วิ่งเข้าป่าครับ โอ้ยหัดไปเถอะเดี๋ยวมันก็เป็นแหม <laughs> ขัดเกียร์หักแล้ว
โอ้ลืมไปว่าลืมเหยียบคลัตช์
ขัดเกียร์ เออตายแล้วเจ๊ไม่ได้เหยียบคลัตช์เจ๊จะใส่เกียร์โอ้โน้มกันเกียร์เกือบ้หัก
โอ my god
เอ๊ะดับครับปลดเกียร์ว่างครับ
เออดับดับดับ
ดับครับ เอาเร็วๆครับ
เดี๋ยวกันนะ
อย่า อย่าฮู้ที่ครับทำงานเอาให้มันเป็น จะได้ขับรถขับลาไปทำงาน จะได้ไม่ต้องไปส่ง เกียร์หนึ่งครับไปเลย ผลักมาซ้ายสุด ผลักมาซ้ายสุดก่อนลูกพี่ เออ ไปครับเกียร์หนึ่ง พร้อมออกเดินทางตอนนี้เรากำลัง เดินทางเข้าป่าครับลัดทุ่ง
เดี๋ยวจะพาลงขี้ตม
<laughs> ดูนะครับ พาเจ๊มาหัดขับรถโอ้ย สุดแสนทรมานจริงๆนี่ครับทางที่พาเจ๊มาหัดขับ
อย่า อย่ามาพูดอย่างนี้นะ
เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับทางครับ <laughs> บุกเข้าป่าครับเป็นยังไงครับ
ทางดีๆไม่มีหัก
มาหัดในป่านี่แหละเวลาวิ่งเข้าป่าจะได้รู้ไงลงข้างทางจะได้รู้วิธีการลงข้างทางจะลงแบบไหนครับ
มันก็จะเข้าป่าอย่างเดียวเลยเนี่ย เชื่อไหม
เจ๊ เจ๊ก็จะพาเข้าลุยลงลงที่ตมนะครับวันนี้ เป็นยังไงครับโอ๊ยแหมมีการลงไป burn burn ด้วยอ้าวยังไงครับ
นี่เป็นไงล่ะ หนูพาขึ้นจากขี้ตมนี้ได้ก็บุญแล้วเนี่ยจะบอกให้
อ่าแล้วหมุนไปครับหมุนไปครับหมุนครับหมุนพวงมาลัยครับ
เอ๊ะ มาทางนี้ครับ ครับ นี่หนูก็พอได้อยู่นะนิดนึง
อืม
เข้าเกียร์สอง พอบทตะเกียร์สอง ลงลง จับครับ
อันนี้มันไม่ใช่เกียร์สองครับอันนี้มันเกียร์สี่นะครับลูกพี่ครับครับผม
เกียร์สี่ครับ เกียร์สองอยู่ตรงนี้
เกียร์สองผลักมาซ้ายก่อนซึ่งเอาลงนี้ครับไม่ใช่ว่ามาจากหนึ่งแล้วเอาลงนี้เลยนะครับมันไม่ได้ครับ
เอาเอาเอาตีนไปไกลๆก่อน นี่วางแล้วใช่ไหม
ใช่ครับว่างแล้ว สตาร์ทครับ
ชีวิต
ดำเนินการชีวิตต่อไปครับอยากจะเป็นครับ
โอ้ขับมอเตอร์ไซค์ยังไม่เคยมีใครหัดขับเลยนะเนี่ยจับเองเลยนะเนี่ย ขับรถกระบะโคตรเลย ชีวิตไม่เคยคิดที่จะหัดขับกระบะเลย ชีวิตนี้
มาครับ ดับรอบดับดับเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ อ่ามัน ลุยลานดินครับลานดิน ไม่รู้เจ้าของเขาจะมายามไหน
สนใจครับ
<laughs> เปลี่ยนเกียร์สองครับ ผลักมาซ้ายสุดครับ
ไหนมาท้ายสุดไหน
ดึงลงมาซ้ายสุดครับโอเคครับใส่สองเหยียบไปเลยครับเหยียบคันเร่งไปเลยครับ นั่นแหละครับลุยไปเลยครับรอยเก่าอยู่ตรงไหน
รอยเก่าอยู่ตรงนี้ครับ
อ่าลุยไปเลย
แล้วหนูก็จะพาลงที่ตมครับ
ครับ ก็จะพาลงขี้ตมไปเลยครับไม่ต้องพาผมลงขี้ตมนะครับ ครับ แอ่งน้ำใหญ่ๆไปเลยครับโหเซตามรถไปเลย <laughs> คนขับ รถ รถเซก็เซตามรถ
ไม่อย่าอย่ามั่ว
<laughs> ผมไม่เคยมั่วครับเอาเลยครับตามสบายลุย วิ่งหนึ่งกับสองไว้ก่อนครับสามสี่ห้าไว้บนถนนใหญ่ครับ
โอ้ยเบรกเบรกลืมเหยียบคลัตช์ ตลอดเลย
ถอยครับใส่เกียร์ถอยครับ เกียร์นะครับใส่เกียร์ถอยแล้วหักซ้ายครับ
เซ็งเลย
ใส่เกียร์ถอยแล้วหักซ้ายได้เลย เข้าโกได้ป่ะ หักเข้าโกได้ไหม <laughs> มันรอเสาโกยัง
รออะไรตั้งนานห่าง
โอ้ยอีกตั้งนาน ใส่เกียร์หนึ่งเดินหน้าไปครับ
อย่า อย่ามามั่วกับเมียว่ะ